สวัสดี ตอนใกล้จะเที่ยง
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดี
พ่อเฮ็ดหยังอยู่จ้าว่างบ่จ้า
โอ้ว่าง คำว่าไม่ว่างไม่มี
โอ้
<laughs> เวลาไม่ว่างก็คือเวลาทำงาน
จ้า
ตอนนี้มันก็ทำงานอยู่แต่ก็มีเวลาว่าง
อืม
ให้สำหรับช่อง
สิทธิพิเศษบ่พ่อ
นะ
สิทธิพิเศษบ่จ้า
แมน
โอ้ยคือเป็นคน VIP แท้เนาะ
โอ้พอถึงวันก็ต้องให้แนวทาง
จ้าพ่อ
แบ่งปันแล้วก็ ให้โชค
จ้า
นั่นแหละก็ไปตามยถากรรม
บ่ให้บ่ได้แล้วพ่อเลขเขาคักเขาแน่โพด
ตามวิถีชีวิต ของคนให้หวย
จ้า
ก็ต้องให้ไปเรื่อยๆ ให้จนกว่าจะหมดน้ำตา
บู โอ้ โอ้ให้คนละให้แล้วพ่อนั่นน่ะ
แมนคนละให้ บ่ต้องร่วมบ่ต้องตีร่วมเนี่ยคนละให้
จ้า
ให้โชคให้ลาภ ให้ไปให้มากอ่ะ ให้เศร้าหลายน้ำตามก็สิเบิดตัวตายแห่ง
อืม
หาน้ำมาหยอดไป
จ้า
ทบทวนความหลัง เลขลาว เที่ยวที่แล้วมาแจก6ตัวเนาะ
แม่นจ้ะพ่อไอ แต่อันเลขลาวนี่พ่อให้มีเขา27ล่าง6โตกับ8008จ้ะล่าง4โต
แต่ก็ห้าน้อยได้หาสามบริกรรม
ฮันละห้าน้อยมันมาอยู่ห้าน้อยหาสามพ่อ
พ่อก็ยังบอกแล้วว่าถ้ามันไม่ออกลาวมันจะขึ้นไปน้อย
จ้า
พ่อเคยบอกว่ามันเป็นคลิปรวมไง วันนั้นฮานอยก็ออกแต่คานแรกเลย31 57 62 60มาหมดเลยวันนั้น
ป๊าด
บ่ปาดแล้วอีนี้นั่นแหละ
โอ้ย FC คือสิมานแห้งเนาะพ่อเนาะ
31อ้าวมาขั้นแรกเล่นเฉพาะกิจ62มาขั้นแรกเฉพาะกิจ
จ้า
57 60แถม53ยังขึ้นไปล่าวอีกเลยวันนี้เรียกว่าจะคู่นี่เรียกขา3คู่เรียก6คู่แค่นั้นเนาะ
จ้า จ้าพ่อ
มันก็มาคักปานนั้นจังว่า หยุดว่าอีกก็บ่อยู่ก็ยังบอก
โอ้
เห็นบ่บอกเพื่อเลขไทยเห็นเมื่อวานนี่พ่อว่ามันออกแล้วเลขเก้าหางเก้าเสียนพ่อมันออกอยู่หันนะเด้เห็นบ่ออกอีหลีบ่
แม่นอีหลีพ่อจ้าเมื่อวานนี่
เพราะว่าถึงเฮาสิเอาโค้งสุดท้ายหยังกะยาเพราะว่า เฮาเฮ็ดเลขไว้แล้วเลขเก้าเก้าหัวนี่ ช่วงนี้มันเดินดีพลาดยาก
จ้า
มันบอกล่างก็ต้องออกบนนั่นนี่นะ
อืม
แล้วบ้านนี้ จับมองมันออกได้หรือยังมันเอา
อันใดก็พ่อ
เลขเก้าเสียนนี่จับมองมันออกได้หรือยัง
อย่าว่ามันออกตำแหน่งเก่าเถอะพ่อ
เอาตำแหน่งเก่าได้ล่ะ
โอ้ยหนูก็ลืมเบิ่งอันเก่าเนาะ
เห็นบอตำแหน่งว่ามันกาหกกันบอ
จ้า
ตัวที่สอง เพราะว่าเลขเก้าเสียนนี่
อืม
ถ้าเป็นเลขไทยแล้วเฮาสิยึดเอาตัวที่สองนั่นเป็นตัวเด่นเขาจะบอก
โอ้จ้าพ่อ
07ก็ออกอยู่หัน
อืม
06ก็ออกอยู่หัน
จ้า
65ก็ยังออกอยู่หันอีก
โอ้โอ้ งวดหน้านี่ละพ่อหนูสิจอบเอาทื่นเอาซะงวดหน้านี่
แต่มันแล่นลงล่างซื่อๆเขาจะบอกบ่ขึ้นบน
จ้า
เพราะว่า เลขอันเขา19มันมาแห้ง
แม่นอยู่พ่อเห็นแต่ FC ว่าโอ้ยมันเลขอันเนาะว่าซั่น9119น่ะ
เพราะว่าทั้งบ้านพ่อเขาจ่ายอยู่40 บาท
โอ้
1991 1991 9229นี่เขาจะอั้นรับไปเบิด
โอ้จ้าพ่อ
พ่อถามว่าเลขตัวใดอันแน่73 74 75อันเบิดลูกพี่ว่าซั่น
อืม
แล้ว64กับ65อันบ่ ทางสะดวกเขาว่ากันเลยซื้อแล้ว100คูณ100
ปาดโอ้ยก็ดวงดีแท้เนาะพ่อ
เพราะว่ามันว่างปองไว้เฮาเด้มันบ่อันเฮาก็ซื้อต้นบ่อัน
โอ้จ้า
จังซี่นะ เป็นจังซั่นล่ะเลขพ่อที่มันออกมานั่นอันพ่อบ่ซื้อเฮ็ดออกมาได้4คูณบ่
จ้า
พ่อคันตัวไหนบ่อันพ่อซื้อตัวนั้นจังซี่นะ
จ้าพ่อ
มันก็ออกอยู่เลยล่ะ <laughs> จังว่าเลขซุ่มนี่เฮ็ดไว้แล้วเลยมันบ่ต้องนี่นะสมมุติว่าโค้งสุดท้ายนี่เขาเอามาประกอบความฝันซื่อๆดอก
จ้าพ่อ
กันฝันคือก็คือได้
จ้า
แต่ฝันบ่คือ ก็คือบ่ได้จังซี่นะ
อืมไอ้แล้วอันรัฐบาลไทยพ่อเฮ็ดไว้ไปจ้า
โอ้ยเฮ็ดไว้ตั้งแต่นาทีเรียกออกแรกที่แรก
โอ้ยเอาเดี๋ยวรัฐบาลไทยแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเจ้าพ่อ
บ่ไปหยังแต่ว่าเราคุยกันซื่อๆดอก
เอา
วิจารณ์กันซื่อๆว่าเลขแนวโน้มมันเป็นจังไดว่างั้นเห็นบ่เลข3มันดังหลายเห็นบ่
จ้าพ่อดังคักอีหลี
เห็นบ่มันมาบ่ล่ะบัดนี้บ่มีใน6ตัวเลยนะ
จ้า
นั่นแหละ เลขตัวไหนที่ดังมาก มันเขาจะไม่ออก
จ้าพ่อ
นี่แหละมันเป็นลักษณะนั้น3กับ4บางหันมาอ้าว สำนักนั่นกับ3กับ4สำนักนั่นกับ3กับ4 3กับ4เบิด จังซี่นะ
จ้า
มันก็เลยถีบ3นี้
อืม
เป็นกันแหละยังว่าเลขโอ้เนาะมีแน่นอนหลาย
จ้า
นั่นแหละ มือสุดท้ายนั่นมือเลข มือหวยออกมือหวยออกที่2อะเนาะ
จ้าพ่อ
พ่อไปตลาดพ่อไปถามหา65
อืม
65มีบ่มีอะไรเอาเบิดเพราะว่า มีหัวหนึ่งว่าเหลืออยู่ใบเดียวลูกพี่ว่าซั่น3แผงเหลืออยู่ใบเดียว65
จ้า
ก็เลยได้ใบเดียว
โอ้ได้ลอตเตอรี่พร้อมเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละยามมันโศก
ใต้น้ำก็ได้
ยามมันโศกยามมันโศก
จ้าพ่อ
เอาเข้าสู่กระบวนการ
จ้า
วันนี้ลาวบวกน้อยวันที่3เนาะ
จ้าพ่อ
วันที่3ลาวบวกน้อยเลขเด่นคือ6กับ5วิ่ง5กับ6 6กับ5นี่แหละ
เด่นวิ่ง5กับ6ค่ะ
5กับ6จับคู่54 53 52
54 53 52
64 63 62
64 63 62
จับ3ตัวไว้2หัว
จ้าพ่อ
254 264
254 264
นี่แหละสวยงามไปตามท้องเรื่อง
จ้า
เพราะว่าเลขมันหลุดออกไปงวดหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าพ่อแม่นจ้า
ป่านก็มาออกงวดนี้แต่ว่าก็ FC ก็ได้ซ้อมๆเมืองในเด้อเพราะว่ามันเฮาบ่ได้ต่อเนื่องนะ
จ้าพ่อ
แต่ว่าก็สิออกคือเก่าน่ะไป เลขมันเคยออกเนาะ
แม่นจ้าพ่อ
เลขมันเคยออก ไปที่9เสียน
จ้า
31 21 11
31 21 11
30 20 10
30 20 10
93 92 91
93 92 91
วันนี้สวยงามเลข9เสียน
จ้า
ต้องมีไม้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ เอาไปก็บ่อยู่อีกแล้ว
<laughs>
เอาไว้ก็บ่อยู่ เลขรถพามาแต่เช้ามาแต่กินกาแฟ
จ้า โอ้
ก็เห็นเขาจอดไว้หน้าบ้าน ยางหลังรั่ว
จ้า
วันนี้ให้เน้นไปหน่อย
จ้าพ่อ
248
248ค่ะ
แมน งาม
จ้า
งามคือกัน เลขมันมีแต่เลขงาม
แม่นจ้าพ่อ
บาทเนี่ยอ้าวเอาไปน้อยบาทไปน้อย
จ้าพ่อ
น้อยนี้ก็ออกลาวได้เหมือนกันเห็นไหมนวดเมื่อกี้ มันชวนกันขึ้นไปวันที่หนึ่งเลย
จ้า
วิ่งรูดไป6กับ3
วิ่งรูด6กับ3ค่ะ
จับคู่31 35 37 39
31 35 37 39
60 62 64 68
60 62 64 68
นั่นเกี่ยวกันอมล้อมมันเป็น อันหนึ่งเพราะตะลึงแต่ปลาหลด
<laughs>
มันนี้มันงามอยู่ว่าเลย
จ้า
ตรงกันหลายกูน้ำ
แม่นจ้าพ่อ
นั่นแหละ จึงว่าเลขมือนี้โอ้ยเฮ็ดจังไดก็ห้ามไว้บ่อยู่
โอ้ย
จังมันสิมาจังมันมาแน่นอนจังสิมาจักครูท่านล่ะ
เข้าอีก จ้า
พิจารณาเบิ่ง FC ก็ได้เว้าเล่นกันซื่อๆดอก
<laughs>
เพื่อมันออกอีหลีเนาะ <laughs> ให้เป็นแนวทางวิจารณ์เลข เซียนเลขต้องวิจารณ์เลข
จ้า
เซียนหวยต้องวิจารณ์หวย เซียนหาปลาก็ต้องไปตกเบ็ด ไปตามเรื่องตามราวเนาะ <laughs>
เว้าอีกก็ถืออีกพ่อ
เป็นยังไงคือยินข่าวว่าหมานเนี่ยคือห่อกันว่ามัน
<laughs>
ห้องที่แตกเนี่ย
โอ้ ยพ่อได้ ไอ้ซื้อหมูกระทะกินพ่อ
ใครอยู่ใครก็กินปนปลาทูอยู่เนาะ
จ้าแม่
<laughs> นี่แหละที่ชีวิตคนเฮาที่มีรสชาติกับแบบนี้แหละถ้าเฮาถูกเฮาก็ได้กินหมูกระทะกับครอบครัวก็โอ้มีความสุข
จ้า
เอาเบียร์แก้วลงไปจักหน่อยโอ้ย
โอ้ ย
<laughs> สุดยอดนี่แหละ เมืองความสุขของคน ของเมืองมนุษย์
จ้า
มีกินมีใช้มีจ่าย แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเจ็บต้องไข้ไม่ต้องป่วย
แม่นจ้าพ่อ
ถึงเราจะได้น้อยแล้วก็ภูมิใจก็โอเค
จ้า
ดีกว่าเสีย
แม่นถูกต้องจ้าพ่อ
เงียนบอกกันนั่นแหละแต่ว่าเห็นบนรุ่นเรียกกันพ่อกับเมียเพิ่นเบ้ยเป็นตะมวนนี่
จ้า <laughs>
<laughs> กันอยู่ใกล้สิเป็นรุ่นน้ำอยู่
โอ้ยมาเด้อพ่อมาเด้อ หนูว่าเลขเล่า
บาทนี้ยังอีหยังบาทบ่ทันได้
หนูว่าเลขลาวพ่ออะขาดโตกัน
ฮะ
เลขลาวพ่อยังบ่ทันได้ให้ชุดกันหนูมาเลย
เอาอยู่ว่าตัวกันนะ
เอา
ตัวกันอยู่มีอยู่สองตัวสองคู่
จ้าพ่อ
98กับ88
กัน98กับ88ค่ะ
แมน
จ้า
นี่แค่นั้นเลขออกตองออก88ปั๊บโหลด
อืม
แต่ตัวเนาะ
จ้า
เตะเขาโกเจ้าของตัวไปอยู่เตะเขาโกผู้อื่นเนาะ
แม่นอยู่พ่อ
อ้าวทั้งหมดทั้งหลายจะมีสมันละอวยพรให้แน่ FC โอ้อวยพรให้ FC แน่
จ้า
FC ก็ได้พิจารณาเบิ่ง ผู้เฒ่าให้ไปให้เป็นแนวทาง บ่ได้ให้ ไปโดดซัก แล้วก็เอาไปเบิ่งใส่เสี้ยนทั้งหลายทั้งปวง ว่ามันตรงกันบ่ฉันมาตรงกันเป็นจะจับจะหากะจับ คันจับไปก็มันได้ ซื้อจังน้อยก็ได้ซื้อปลาทูป่น แต่มันได้หลายก็ให้ได้ซื้อหมูกระทะกินคือเตี้ยนซองนี่
จ้า
โศกๆมันหมาลำลำเรื่อยๆสุขุสุคน แต่ของซองมูลละไอ้มิเตโซแต่ลาบ เอาก้อยน้ำ
จ้า
อ้าวเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้าพ่อ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ